เอากินข้าวป้าป้านานาดูว่าหนูกิน ขอโทษนะคะ อ่ะทายบอกเจ้าเบิ้งซื้อแหละค่ะ มื้อนี้ไม่กินข้าวบ้าน สวัสดีค่ะ
Jag åkte hem.
ทาย เพลินๆเนาะค่ะเนาะเพลินๆโอเคน้องหนูนา จานนี้เป็นของน้องหนูนาเลยหมามาอยากได้จานนี้ชุดนี้แหละโอ้ กินนั่งดีๆค่ะ
Nu är livesändning här.
นั่งดีๆนะเดี๋ยวจะมีของขวัญเดี๋ยวท่อมเต้นมาเข้าใจไหมคะเดี๋ยวถึงเวลากินข้าวนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะลูก นั่งดีๆโอเค เลอล่อมอยู่ที่ไหนคะเลอล่อมหนูอยู่ไหนเอ่ย โอเคค่ะลูก โยเลอล่อมหนูอ่ะก็ชิม ถ้ามีเป็นอันเป็นขวด
Skinkan ska inte jag ha, det är typ
เป็นเครื่องดอกเครื่องดื่มเสียก็ขอโทษด้วยค่ะเนาะ หนูนาสวีเดนบอสนับสนุนพุทธ โอเคโอเคแบบนี้ได้เยี่ยวโอเค
Ja, det är grisfötter.
Det är pappa som sitter här.
Bara pilla där.
Djurgården vill inte dricka.
ค่ะ ฝาก หนูนาสวีเดนแฟนเพจบ้านๆบ่ได้ มาทาย เหล้า ทายเบียร์ให้คนอยากน้ำดอกกินปกติของเขาผู้เฒ่ากินกันปาร์ตี้จังซี่แหละ เนาะ ไอ้มื้อนี้เป็นมื้อปาร์ตี้ค่ะอาจจะมีให้เห็นเครื่องดอกเครื่องดื่ม อร่อยไหมคะ น้องหนูนายกมือสวัสดีป้าป้านานาหรือยังคะลูก วันคริสต์มาสอะนะ
Här Bella, ska du få skinka.
วันคริสต์มาสอะ สวัสดีค่ะ รักและเคารพทุกท่านค่ะใช่ไหม
Jag har käkat
Nej, inte stolar.
Ja, vi kan skära den i bitar.
Det var det bästa hittills.
Jag kan göra Nina, du kan gå och hämta mat Nina.
Vad är det vad dela?
Jag ska dela.
Ja.
Du kan gå och hämta mat.
Vad ingen ska.
Ham. Christmas ham.
Ja, ham.
Julskinka.
Julskinka.
För Jansson, den var lite svag där.
ก้อนแฮมก้อนแฮมใหญ่ๆเลย
Nej, jag glömt
Du tar mustard på den.
ที่บ่แม่นเขาไปคัดเขาไปหั่นหั่นหั่นที่เป็นนั้น มันสิมีแฮมแบบ
Så du kan, Bella, du kan äta med fingrarna.
แก
Vill du ha senap på?
เขาจะกินแบบว่าเป็นงานเป็นอย่างของเขา คือจังเขาอยากเฮ็ดมื้อนี้ฉันอยากกินแฮมฉันก็เอาเป็นก้อนมาก้อนใหญ่ๆสินะแต่ว่าบ่ได้กินทุกวันหรือว่าบ่ได้กินทุกไอ้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะกินเป็นงานพวกแฮมน่ะสิขายได้เป็นงาน
Den som sitter där får gå och hämta ölen.
บ่คือเนื้อ อันนี้คือเว้าให้ บ่เห็นพาพระเจ้าเฮากินเนื้อกินหมูเฮากินทุกวันทุกวันบ่แต่อันนี้ก็คือกินเป็นงานแฮมก้อนใหญ่ๆเป็นเนื้อแฮมที่เขาเอาไปทำ
Ja, jag är ju så
หั่นเบรกฟาสต์ที่หยังก็ตามแฮมมันสิแพงจักหน่อยหนึง
jag kan
ถ้าเฮ็ดสปาเกตตีเฮ็ดหยังก็ตามสิเป็นเนื้อแฮมเป็นหยังก็ตามมันสิมีหลายแบบคำว่าแฮมนี่ค่ะ แต่ว่าแฮมเป็นก้อนเขาเอามากินเจ็บมันสิแซ่บ
Djupa hjärtat.
มาหั่นก้อนใหญ่ๆมาหั่นกิน งานปาร์ตี้ งานอะไรอะไรก็ช่างที่เป็นลักษณะปาร์ตี้เขาสิซื้อแบบก้อนใหญ่ๆเลยเออ
Nej, jag tänkte jag skulle göra mer plats. Här, Simon, ställ in den. Den är behöver inte diska den. Behöver inte diska den.
อร่อยป้าคะ
Den här behöver inte diskas. Det är en hälsning från Andreas
ฮะ Förlåt.
Nej, det är lugnt.
ฮะ
Vänta.
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลุง
Eller vad säger du om det, morfar?
Alex, man får typ använda den delen av bollen.
Och då kommer du förbi här nu.
นั่งดีครับป้า
Men du kommer förbi.
กันกินข้าว
Men det är det som är grejen, att man kan inte gå genom hallen.
ไปได้จ้า
Ja, det har jag fått göra hela kvällen. Pappa har ju suttit mitt i gången.
หลง ยายนี่หลงตัวเอง ช่วยบ่ได้ข่อยเป็นคนหลงตัวเองขี้โม้พร้อม
Kommer alla och sätter sig nu eller?
บ่เป็นตะคบดอกขี้โม้ขี้คุยกันมันข่อยผู้เดียว
Vadå då?
อะไรนะอร่อยอ่ะโอเค bye bye ป้าป้านาไปลูก bye bye
Ska du ha hjälp, Johnny?
ให้ป้าป้า bye bye ก่อน
Ska jag åka och köpa en ny grej?
ป้าป้า bye bye อีกทีป้าป้า say bye bye อีกที สวัสดีปีใหม่อีกที ให้ป้าป้าสวัสดีปีใหม่อีกที สวัสดีปีใหม่อีกทีป้าป้าเอ๊ะสวัสดีปีใหม่อีกทีเอ๊ะสวัสดีปีใหม่
Ja, så är det för mig. Men det är ju inte nyår än. Happy New Year one week.
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas to you.
ครับ ครับ
Cup.
Merry Christmas
Har du smakat räkorna? Gillar du inte det? Du vill ju ha rödbetssallad sa du.
โอ้ข่อยไหว้พวกเจ้ากันเด้อ
Men du kan ju äta här också.
ข่อยจะไหว้พวกเจ้า
Okej.
ไปแล้วจ้า